กูก็อยู่บ้านเนี่ยไอ้เหี้ยจำบ้านกูไม่ได้อะฮะ
ว่าไงอ่ะ ว่าไงอ่ะ
หลังนอก แล้วนี่มึงขายได้วันเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้โว้กูของงู
ฮะ วันละ500มั้งกูว่า
โอ้โหข้างร้อย
วันละ 2-3 พันนะมั้งไอ้เหี้ยใช่ไหม
ซื้อไอโฟนก็ได้
เอาตังค์ไปกินข้าวไป
อืม
ตังค์ไปกินข้าวกูให้ ตังค์ไป
ฮะ
ให้มึง
เนี่ย
เก็บไว้กิน
โอเค
ฮะ ไปเดินเลย ไปขายไป
ไม่ใช่
ยังไงเดี๋ยวโทรไปหากู
ขายของ อืม
ไป
อ่ะ
กูถ่ายวิดีโอไว้แล้วไอ้สัตว์เป็นหลักฐานให้หมดแล้ว
อ๋อ
กูจะแจ้งจับมึงไอ้เหี้ยเข็นรถไม่ใส่หมวกกันน็อกไอ้เหี้ย <laughs> ไปเข็นไป ไอ้สัตว์เข็นรถไม่ใส่หมวกกันน็อกมึงกูถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว <laughs> ไปโชคดี
เออ เออ
เจอกัน
ไอโฟนเกิดกัน
ไอ้เหี้ยของปลอมไอ้เหี้ยของจีน ไปอะเร็วๆไปเร็วๆกู จะไปแล้วโชคดี
อืม
เดี๋ยวมึงโทรหากูแล้วกันมีอะไรก็
อืม อืม
นะ ไปโชคดีไปแล้ว นี่นะครับคน ทำมาหากินนะฮะ คน